คลึงลูกหนังบิ๊กแมตช์นะครับซึ่งคลิปนี้น่าจะลงเป็นคลิปแรกของวันเร็วหน่อยนะครับไปที่เกมสำคัญเลยครับเวลาทุ่มครึ่งฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกโซนเอเชียนัดสุดท้ายในกลุ่ม C นะครับทีมชาติไทยอันดับ 3 ของกลุ่มจะเปิดบ้านเจอกับสิงคโปร์ทีมบ๊วยที่ตกรอบไปแล้วนะครับทีมชาติไทยของเราเนี่ยมี 5 แต้มจากการชนะ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 เกมล่าสุดบุกไปเสมอจีนมา 1-1 นะครับมาซาทาดะอิชิอิต้องเดาใจการจัดทัพเหมือนกันแต่ว่าประตูน่าจะยังเป็นปฏิวัตินะครับแม้ว่านัดล่าสุดจะมีปัญหาการบาดเจ็บแต่น่าจะลงเล่นได้ที่เหลือเนี่ยแบ็กซ้ายธีรทรแบ็กขวาน่าจะเป็นสุพนันท์แต่ถ้าจะมีการเปลี่ยนก็เป็นสันติภาพนะครับส่วนเซนเตอร์เนี่ยแม่นัดที่แล้วกฤษดาไปพลาดทำแฮนด์บอลแต่ที่เหลือเล่นดีถ้าจะเปลี่ยนก็อาจจะเป็นเอเลียสยืนคู่สุพรรณนะครับส่วนแดนกลางเนี่ยดูแล้วเนี่ยสารัตกวีรเทพน่าจะได้เล่นต่อส่วนเกมรุกเนี่ยเจริญศักดิ์ทางขวาทางซ้ายสุภโชคแน่นะครับทีนี้หน้าต่ำเจชนาทิพย์น่าจะพร้อมออกสตาร์ตตัวจริงนะครับส่วนหน้าเป้าต้องดูอาการของสุภชัยนะครับไม่งั้นก็อาจจะเป็นมุ้ยธีรศิลป์แดงดาครับเพราะว่าเจอสิงคโปร์แม่เกรดบอลอย่างนี้พี่มุ้ยผ่านสบายนะครับในขณะที่สิงคโปร์เนี่ยตกรอบมีแต้มเดียวจากการเสมอ1แพ้4เกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับเกาหลีใต้ไปเละ0-7นะครับทีซูโทมุโอกุระกุนซือชาวญี่ปุ่นก็ไม่ตัวเล่น option ไม่ได้เยอะนะครับซาฟูรานบาฮารุดินครับมีฮาริสจวดนักเตะจากเชียงรายมีฮาริสฮารุนนะครับยืนตรงกลางแนวรุกชาชาฮีรานอย่างเงี้ยครับตัวด้านข้างไรฮันสจวตจาก BG นะครับชอนอุยยุงแล้วก็กองหน้าอิกซานฟานดี้นะครับหัวหอกจาก BG ปทุมก็น่าจะยืนหน้าเป้าต่อไปนัดแรกที่เจอกันเป็นทีมไทยบุกชนะ 3-1 นะครับแน่นอนก่อนเกมไทยเป็นต่อเยอะมากนะครับโดยเงื่อนไขเนี่ยด้วยความที่ไทยเนี่ยลงเล่นหลังคู่เกาหลีใต้กับจีนประมาณชั่วโมงครึ่งนะครับนั่นหมายความว่าเราไทยออกสตาร์ทเนี่ยก็จะพอทราบผลการแข่งขันช่วงท้ายเกมช่วงประมาณสักครึ่งชั่วโมงสุดท้ายของฝั่งคู่เกาหลีใต้กับจีนนะครับดังนั้นจะมีผลมากถ้าเกิดว่าเป็นเกาหลีใต้นำนะครับโอ้โหไทยเดินหน้าแหลกแน่ครับทีนี้ต้องไปว่าเรื่องประตูได้เสียเหมือนกันนะครับเอาง่ายๆว่าขอแค่จีนอย่ามีแต้มแล้วที่เหลือไทยยิงเยอะๆเพื่อวัดประตูได้เสียกับจีนนะครับส่วนสิงคโปร์ไม่มีลุ้นอะไรแล้วครับดูแล้วเนี่ยพี่เจยังชอบส่งบอลของมาซาทาดะอิชิอิโดยเฉพาะเกมครึ่งแรกกับจีนเมื่อวันพฤหัสที่ผ่านมานะครับถ้าเล่นได้แบบนั้นสิงคโปร์ต้านเราไม่อยู่แน่ครับแรงจูงใจเขาก็หมดไปแล้วด้วยนะครับเกมแบบนี้วัดใจไทยเลยครับพี่เจตมองว่ายืนพื้นแน่ๆ2ประตูและอาจจะมากกว่านั้นเพื่อหวังเข้ารอบไปเลยนะครับให้เชียร์ไทยเป็นคลึงหนังบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย